เมื่อก่อนพ่อแม่ทำเขาเรียกว่าไผ่ตรง ทีนี้มันปัญหาคือมันคันนะครับ แล้วก็เลยเปลี่ยนมาปลูกไผ่นี้เรียกว่าไผ่หวาน มันให้ผลผลิตที่เยอะครับ แล้วก็ไม่ค่อยคัน ปลูกง่ายครับ โตไว ดูแลง่ายครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีพวก ศัตรูพืชเท่าไหร่ ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก บำรุงดินด้วยวิธีธรรมชาติทั้งหมดครับ ละแวกหมู่บ้านตำบลเนี่ยฮะมีคนปลูกเยอะ ผลผลิตก็เริ่มเยอะ เขาเรียกว่าล้นตลาดเนาะ ทีนี้ผมก็เลยเห็นว่าราคามันตก ก็เลยมาคิด ทำเป็นตัวแปรรูปเป็นตัวอบแห้งครับ เพราะว่า มันน่าจะเก็บไว้ได้นาน แล้วก็น่าจะเพิ่มรสชาติ เพิ่ม รสสัมผัสที่ดีขึ้น ก็เลยทดลองอยู่ประมาณสัก เกือบปีเหมือนกันครับกว่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ข้อดีของมันก็คือรสชาติมัน หอม แล้วก็มีติดหวานอร่อยครับ ไม่เฝื่อนไม่ขม ถ้าหน่อไม้สดนะครับ มันจะค่อนข้างนิ่มเนาะ แล้วก็รสสัมผัสจะไม่ค่อยเหนียวหนึบ แต่พอทำเป็นแห้งปุ๊บเนี่ย รสสัมผัสมันจะคล้ายๆกับเรากัด เห็ดหอมครับ เห็ดหอมอบแห้งที่เราใส่กับต้มจืด ก็จะรู้สึกรสสัมผัสที่มันนุ่มกรึบ อร่อยครับ แล้วก็มีความหวานติดมานิดๆ เวลา ต้มจืดหรืออะไรเงี้ยครับ เวลาซดน้ำซุปเข้าไปก็ได้รสชาติที่แปลกใหม่ดีครับ ลูกค้าเอาไปทำก็ อร่อยครับ ติดใจกันหลายคนที่ได้ feedback กลับมา แล้วก็ ราคาก็ถูกกว่าหน่อไม้ที่นำเข้าจากจีน เก็บได้นาน น้ำหนักเบาครับ เวลาขนส่งไม่เสี่ยงกับการบุบสลายไม่เสียไม่เน่า ตอนนี้ก็เลยพัฒนาแพ็กเกจ พัฒนารูป พัฒนาวิธีการทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ กำลังประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักกับ สินค้าของเรามากขึ้นครับ แนวทางที่จะต่อยอดตอนนี้จะแตกผลิตภัณฑ์ออกไปเป็นเฉพาะเมนูเลย หน่อพวกเนี้ยมันรสชาติดีเวลาเราเอาไปทำซุปหน่อไม้ครับ แล้วก็มันจะมีหน่ออีกอันหนึ่งเรียกว่าหน่อจีนปักกิ่ง พวกนั้นจะเหมาะกับการทำพวก ต้มจืด ก็จะแตกแพ็กเกจออกไปเป็นเฉพาะเมนูเลย แล้วก็ที่คิดไว้ก็อยากทำเป็นขนมกินเล่นครับ เป็นกับแกล้มเป็น snack ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาต่อไป ถ้าผมประสบความสำเร็จขึ้นมา ผมก็ได้ผลักดันชุมชนด้วยในระดับหนึ่งครับ ก็อาจจะเป็นการรับซื้อผลิตภัณฑ์ที่ ราคาสูงจากชาวบ้านทำให้ ชุมชนมีรายได้มากขึ้น แล้วก็เด็กๆที่โตขึ้นมาครับ ก็จะได้เจอกับ สังคมที่ดีขึ้น